ทดสอบ 30 อักษรจีนพื้นฐาน part2 คุณรู้จักกี่ตัว ลองมาทำดูกันครับ ข้อที่ 1 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่าเหยา เหยา แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B เหยา เหยา แปลว่า มี ข้อที่ 2 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า กัว กัว แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B กัว กัว ประเทศ ข้อที่ 3 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า จา จา แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A จา จา บ้าน ข้อที่ 4 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า ข้าน ข้าน แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B ข้าน ข้าน ดู ข้อที่ 5 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า เหมย เหมย แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B เหมย เหมย ไม่ ข้อที่ 6 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า เฉียง เฉียง แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A เฉียง เฉียง อยาก คิด ข้อที่ 7 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า เย่า เย่า แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A เย่า เย่า อีกครั้ง ข้อที่ 8 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า ทา ทา แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A ทา ทา เขา ข้อที่ 9 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า ฉือ ฉือ แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A 时 时 เวลา ข้อที่ 10 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า เจี้ยว เจี้ยว แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B เจี้ยว เจี้ยว ก็ ข้อที่ 11 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า เหย่ เหย่ แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A เหย่ เหย่ ก็ ด้วย ข้อที่ 12 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า ฮุย ฮุย แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B ฮุย ฮุย สามารถ ข้อที่ 13 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า กั้ว กั้ว แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B กั้ว กั้ว เคย ผ่าน ข้อที่ 14 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า ตุ้ย ตุ้ย แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B ตุ้ย ตุ้ย ถูกต้อง ต่อ ข้อที่ 15 อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงว่า เฉวย เฉวย แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B 学学 เรียน ข้อที่ 16 ฟา ฟา แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B ฟา ฟา ส่ง ข้อที่ 17 หนัง หนัง แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B หนัง หนัง สามารถ ข้อที่ 18 是是 แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A 是是 เรื่อง ธุระ ข้อที่ 19 ตี้ ตี้ แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A ตี้ ตี้ ลำดับที่ ข้อที่ 20 ไหม ไหม แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A เหม เหม สวยงาม ข้อที่ 21 ฉง ฉง แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A ฉง ฉง จาก ข้อที่ 22 ต้าน ต้าน แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B ต้าน ต้าน แต่ ข้อที่ 23 后 后 แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A 后 后 ด้านหลัง ข้อที่ 24 เหอ เหอ แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A เหอ เหอ และ กับ ข้อที่ 25 จื้อ จื้อ แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B คำตอบคือข้อ B จื้อ จื้อ ตนเอง ข้อที่ 26 ตัว ตัว แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B ตัว ตัว มาก เยอะ ข้อที่ 27 โต โต แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ B เตา เตา ทั้งหมด ข้อที่ 28จือ จือ แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A จือ จือ เพียง ข้อที่ 29 จง จง แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A จง จง ชนิด พันธุ์ ข้อที่ 30 เชีย เชีย แปลว่าอะไร คำตอบคือข้อ A เชีย เชีย บ้าง เล็กน้อย เพื่อนๆทำได้เท่าไหร่ ได้กี่คะแนน ลองเมนไว้ใต้คลิปนะครับ